สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าสู่โหมดของสโมสรแล้ว บอลทีมชาติเนี่ยน่าจะจบไปใน ทุกรายการแล้วมั้งนะครับ เท่าที่ผม ได้ดูผ่านๆตานะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็ได้ดูคู่ที่อาร์เจนตินาเนี่ยครับ ที่เมสซี่โชว์ฟอร์มเทพนะครับ ซัดไปสามทำแฮตทริกไม่พอยังแอสซิสต์อีกสองลูกนะครับ เป็นประตูทั้งหมดหกประตูนะครับ มีลูกเดียวที่เกิดขึ้น ที่เมสซี่เนี่ยไม่มีส่วนนะครับ ก็เป็นสกอร์ หกประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็บราซิลก็เริ่มกลับมาสู่เส้นทางที่จะผ่าน qualify เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกแล้ว ก็ กลับมาถล่มคู่ต่อสู้ ชนะไป ด้วยสกอร์ สี่ประตูศูนย์นะครับ โดย ในทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย แมกกาก็ลงไป หกสิบห้า นาทีก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับ ก็ถือว่าได้พัก แล้วก็ ลูดิอาสที่เล่นให้โคลัมเบียก็ซัดประตูได้ในลูกที่สอง ในชนะ สี่ศูนย์ นะครับ ทั้งหมดก็ไม่มีข่าวว่าใครเจ็บนะครับ ในบรรดาผู้เล่นที่มีข่าวว่า ไม่ได้ลงสนาม เหตุผลก็เป็นเพราะอาการ ไม่สบายนะครับ อย่างมาตารุนะครับ แล้วก็ ไล่เลียงผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงสูงภาวะผู้นำสูงสูงเนี่ยนะครับ คิดว่าไม่มีสโมสรไหนที่จะมีผู้เล่นที่มีภาวะผู้นำสูงสูงมากเท่า liverpool แล้ว ผมไล่ดูเนี่ย เยอะจัดนะครับ โซโบก็ทีมชาติฮังการีนะครับ ก็ ยิงสองลูกเลยนะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นมากนะครับ โอ้เยอะจัดนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยเตะวันที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งโอเคแล้วว่าคู่ที่เตะในวันเสาร์เนี่ยก็จะมีคู่ต่อสู้ที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ ตอนนี้เนี่ย liverpool อยู่หัวตาราง เกมนี้ถ้า liverpool ชนะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เมื่อมีการ เคลื่อนไหวของตารางเนี่ย liverpool มีแนวโน้มที่ จะหล่นจากจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะมาเตะในคู่สี่ทุ่มครึ่งของคืนวันอาทิตย์ครับ ผู้ตัดสินเนี่ย ไปเช็ครายชื่อมาแล้วก็เป็นจอห์นบลูคก็เป็นชื่อเดิมๆนะครับ ไมเคิลริเวอร์ก็ดู วี เอ อาร์ liverpool อยู่อันดับหนึ่ง เล่นไปเจ็ดเกม ชนะหกเสมอศูนย์แพ้หนึ่ง ยิงสิบสามเสียสองบวกสิบเอ็ดลูก มีสิบแปดแต้ม เชลซีที่มาเยือนเนี่ยนะครับอยู่อันดับสี่นะครับ เล่นเจ็ดเกมเท่ากันชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่ง ยิงสิบหก เสียแปด หักลบแล้วเหลือแปดลูกนะครับมีอยู่สี่ สิบสี่แต้มนะครับห่างกันอยู่สี่แต้ม ในฐานะเจ้าบ้านเนี่ย liverpool เนี่ย หล่นไปอยู่อันดับเก้านะครับเพราะว่าทีมที่เล่นในบ้านดีๆเนี่ยหลายทีมเลย liverpool ลงเล่นสามเกมชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ยิงห้าเสียหนึ่ง บวกสี่ลูก มีหกแต้ม ส่วน ทีมเชลซีเล่นในเกมเยือนผลงานโอเคเลยนะ นะครับอยู่อันดับสองเป็นรอง liverpool เท่านั้นเองนะครับ เล่นสามเกมชนะทั้งสามเลยนะครับ ยิงสิบเสียสองนะครับบวกแปดลูกมีอยู่เก้าแต้มนะครับ head to head เจอกันบ่อยนะครับคู่นี้ แล้วก็มักจะเจอกันในคาราบาวครับในนัดชิงเนี่ยนะครับเจอกันสองหนแล้ว แล้วก็แพ้ให้ liverpool สองหนหนแรก ก็แพ้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับ หนที่สองนี่นะครับแพ้ในเกมนะครับแพ้ลูกเดียวนะครับ ในห้าเกมเนี่ยนะครับ liverpool ชนะ ศูนย์หนึ่ง วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะเป็นนัดชิงในคาราบาวครับนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ จากนั้นก็ชนะ สี่หนึ่ง นะครับอันนี้เกมนี้นี่เล่นในบ้านนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ ก็ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับวันที่สิบสามสิงหาสองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ วันที่ห้าเมษายนสองพันยี่สิบสามนะครับ แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสามนะครับเนี่ย ในห้าเกม liverpool ชนะในเวลาเนี่ยนะครับสองเกมนะครับที่เหลือเสมอหมดเลยนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่มันแปลกมากตรงที่ เวลา liverpool เจอเชลซีเนี่ยนะครับ มักจะเป็นไอ้เจ้าลูกหมีนะครับควีบ ที่ลงเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เหมือนกับว่าอลิซงรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเจอเชลซีถ้างั้น ไอ้น้อง เกมนี้ เองลงไปเลย ฟอร์มในห้าเกมหลัง liverpool เนี่ยชนะรวดเลยห้าเกมนะครับ เชลซีผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกทีมของเอนโซมาเลสกาเนี่ยนะครับ ก็เสมอในนัดล่าสุดเลยนะครับเล่นในบ้าน เสมอให้กับ Nottingham Forest ก็ถือว่า Nottingham Forest เนี่ยนะครับเป็นทีมแสบใช้ได้เลยนะครับ คอยตัดแต้มตัดแต้มทีมใหญ่เนี่ยอย่าง liverpool อย่างเชลซีเนี่ยก็ตัดไปแล้ว ห้าแต้มเลยนะครับ liverpool ล่าสุดบุกไปชนะคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ มีโอกาสเยอะนะครับแต่ทำได้แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็ เล่นใน ยู ซี แอล ก็ชนะโบโลญญาสองต่อศูนย์นะครับในเกมที่โบโลญญาเล่นใช้ได้เลยนะ แล้วก็ บุกไปเยือนวูฟ ชนะหนึ่งต่อสอง โดยทั้งสองลูกเราเนี่ย ได้ จากอีบูลูกหนึ่งแล้วก็อีบูก็แจกก็คือลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ อีบูเนี่ยนะก็ก็พยายามนะครับเรียกร้องอยากเป็น man of the match ก็โดนอาร์เนอร์เนี่ยนะครับก็บอกเองเองจำไม่ได้เหรอไอ้ลูกที่เสียประตูนั้นมันมันเกิดจากใครนะครับ แล้วก็ในคาราบาวครับก็ชนะเวสต์แฮมห้าต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปในพรีเมียร์ลีกเล่นในบ้านก็ชนะบอร์นมัธ สามต่อศูนย์ ส่วนเชลซีก็ตามที่ผมว่านะครับเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้าน หนึ่งหนึ่ง นะครับผมได้ดูอยู่เกมนี้นะครับ มีลูกมหัศจรรย์ในลูกเซฟนี่นะโอ้โหเยอะมากนะครับ รายการยุโรปนะครับก็ชนะเกน สี่ต่อสองนะครับแล้วก็ชนะไบรตัน สี่สอง นะครับ ชนะวาโลนะครับห้าต่อศูนย์นะครับแล้วก็ บุกไปเยือนเวสต์แฮมก็ชนะ สามศูนย์ นะครับ ระบบการเล่นเนี่ยก็จัดระบบคล้ายๆกัน สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ดังนั้น การจัดตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูแน่นอนเลยไม่มีอลิซงเพราะเจ็บแฮมสตริงนะครับ ก็เป็นควีปแทนแล้วก็เวลาเจอเชลซีเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นควีปนะครับ เสียวยังไงก็ ปลอดภัยได้ดีทุกครั้ง น่าจะเป็น สโมสรคู่ปรับที่ควีป ชอบมากนะครับเพราะเจอเชลซีไรเจ้าตัวได้ลงทุกทีนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยก็น่าจะ ไม่พลาดเลยที่จะเป็นชุดเดิมนะครับเป็นเทรนต์อีบูฟานได จาโรโป แล้วก็ คู่กลางที่จะเล่นเบอร์หกคู่เนี่ยก็น่าจะเป็นกราฟกับแมกกานะครับเล่นเบอร์หกคู่กันนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นโมอยู่ฝั่งขวานะครับที่ได้กลับมาก่อนไม่ได้เล่นนัดสุดท้ายโซโบที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับพาทีมชนะ สองศูนย์ ด้วยสองสกอร์ที่เจ้าตัวทำด้วยนะครับเป็น man of the match แบบไม่มีข้อสงสัยนะครับ กัปตันทีมชาติฮังการี แล้วก็ลูดิอาสก็ ยิงประตูก่อนที่จะกลับมาร่วมทีมนะครับในเกมที่ชนะคู่ต่อสู้ สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ดิโก้โชตา ก็ได้ลงเล่นในเกมที่เสมอสกอตแลนด์ซึ่งก็มีเพื่อนร่วมสโมสรอย่างเจ้าโรโบเนี่ยครับ เป็นกัปตันทีม เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับในข่าวเห็นว่าโดหัวร้อนมาก เชลซี ผู้รักษาประตูเป็นซานเชสนะครับในเกมที่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโอ้โหลูกที่เซฟลูกโหม่งแบบเต็มเต็มหัวเลยนะครับแล้วก็ระยะมันประชิดมากนะครับ เซฟได้ไงนะครับปฏิกิริยาเร็วมาก ลิงเรียกพี่จริงๆนะครับแล้วก็ แนวรับนี่น่าจะเป็นกุสโต โตซินเพราะว่าคู่เซนนะครับที่เป็นตัวจริงนะครับสะสมใบเหลืองแล้วก็ครบโควต้าด้วยนะครับก็เลยโดนแบนนะครับ จับคู่กับโควิลนะครับโควิลในเกมที่ผ่านมาก็เจอใบเหลืองกัน แต่ว่า คู่หูของตัวเองนะครับ สะสมมาก่อนหน้านี้แล้วเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ แบ็กซ้ายนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น เวก้านะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นชิเวลก็ได้นะครับ ส่วน กลางรับคู่ก็น่าจะเป็นไคเซโดกับเอนโซนะครับ ปักหลักอยู่ หน้าแนวรับคู่กันนะครับแล้วก็ มาดูเอเก้ พาลเมอร์ซานโชนะครับก็เล่นบทเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกโดยมีแจ็คสันที่ผมคาดว่าไอ้ไปตบหน้าคู่ต่อสู้แล้วมันน่าจะโดนแบนแต่มันไม่โดนไว้ พรีเมียร์ลีกบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะครับ ให้มันลงเล่นไปเถอะ ก็ได้ลงสนามนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดของเชลซีนะครับของ liverpool นี่ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่า เท่าที่ติดตามมาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพลาดสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ liverpool เนี่ยนะครับ ที่จะเข้าสู่โปรแกรมของพรีเมียร์ลีกที่เราจะต้องมารักษาจ่าฝูงเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะเตะเนี่ยครับมีแนวโน้มว่า liverpool จะถูกคู่ต่อสู้ ที่ตามมาอันดับสองอันดับสามนะครับ ขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าเพราะเราจะเจอกับทีมอันดับสี่นะครับที่จะ เตะเป็นคู่หลังสุดเลยนะครับแล้วก็เห็นภาพฮาวิเอลิสเนี่ยลงซ้อมได้แล้วนะครับ โดยออกวิ่งแล้วก็เข้าไป ใช้อุปกรณ์ฟิตเนสนะครับเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับ เคอร์ติสโจนเนี่ยก็ได้ลูกสาวนะครับอีนางหนูคนนี้เนี่ยนะครับผมก็ เข้าไปส่องดวงแล้วนะครับโอ้โห อย่างบู๊เลยครับ แล้วก็เทรนต์ก็เพิ่ง ได้ฉายแสงเป็น man of the match โดยตำแหน่งเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับ ถือว่าเป็นมิติที่ลีคัสลีย์เนี่ยกล้าคิดแล้วก็กล้าลองนะครับ แล้วก็ แมกกาลงไป หกสิบห้า นาทีให้กับทีมชาติในเกมที่เมสซี่เนี่ยโชว์ฟอร์มเกินมนุษย์นะครับ ยิงสามแอสซิสต์สองมีลูกเดียวในหกลูก ที่เมสซี่ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ เจอ โบลิเวีย แล้วก็ โซโบก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นกราฟนะครับก็โชว์ผลงานได้ดีแต่ก็แพ้เยอรมันนะครับ โดนไปลูกหนึ่งผู้เล่นซึ่งก็เป็นหน้าใหม่ของทีมชาติเยอรมันนะครับ ก็ทำประตูได้ แพ้เฉียวเฉียดนะครับ ส่วนรายละเอียดนี่นะครับ ผู้เล่นที่ รับบทกัปตันทีมเนี่ยไล่มาอีบูเนี่ยก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติแล้ว ฟานไดนี่หายห่วงนะครับ มีเกมล่าสุดที่เจ้าตัว โดนไปสองเหลืองในเกมเดียวนะครับก็เลยไม่ได้ลงนะครับโซโบก็เป็นกัปตันทีมชาติฮังการีนะครับ แบรดลีย์ ก็เป็นกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผลงานดีเลยนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในฐานะกัปตันทีมก็ถือว่าหล่อมากนะครับ จอร์โบก็ ผูกขาดตำแหน่ง กัปตันทีมสกอตแลนด์อยู่แล้วนะครับ ส่วนวาตารุเนี่ยในเกมที่เจอออสเตรเลียเนี่ยก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ลงนะครับเพราะมีอาการป่วย โมก็เป็นกัปตันทีมชาติ ผู้จัดการทีมชาติก็ เข้าใจว่าสโมสร liverpool เนี่ยไม่อยากให้โมเสี่ยง ก็ส่งตัวกลับคืนมาในเกม ที่จะเจอคู่ต่อสู้ที่ต้องเล่นในสนามหญ้าเทียมนะครับ ก็ผลงานเท่าที่ไปดูเนี่ยก็ก็ถือว่าเจอกันเองนี่นะครับ เรายังไม่แพ้เชลซีเลยนะครับแล้วก็มักจะเป็นควีปนี่แหละนะครับเป็นผู้รักษาประตูก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ส่วน เชลซีเนี่ยนะครับก็ไปสองตัวนะครับซึ่งก็สะสมโควต้าใบเหลืองนะครับมี โฟฟาน่ากับคูคูเรล่านะครับ แจ็คสัน ปรากฏว่า เอฟ เอ ไม่เอาโทษนะครับ เกมล่าสุดที่ เชลซีเนี่ยผิดหวังที่ไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เนี่ยนะครับเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบโอ้โหผู้รักษาประตูสองฝั่งเนี่ยนะครับ ออกฤทธิ์ออกเดชกันน่าดูเลยนะครับบินเซฟกันจ้าละวันเลยนะครับลูกแบบ มันต้องได้อะ คือบอลทั้งเร็วทั้งแรงนะครับแล้วเจาะมากๆนะครับเซฟได้เฉยนะครับซานเชสเนี่ยโอ้โห ปฏิกิริยาที่เซฟลูกโหม่งลูกนั้นเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ เร็วโคตรเซฟเลยนะครับ ส่วนตัวอันตรายก็แน่นอนนะครับก็เป็นโคลพาเมอร์นะครับ แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยโคลพาเมอร์เนี่ยเจอ liverpool เนี่ยก็มักจะที่เคยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก็ไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ เชลซีเนี่ยในมุมมองของกูรูหลายๆคนก็มองว่าเชลซีก็เป็นที่จะลุ้นแชมป์ พรีเมียร์ลีกนะครับอยู่อันดับเต็งสี่นะครับก็เต็งหนึ่งก็แมนซิตี้เต็งสองเป็นอาร์เซนอลเต็งสามก็เป็นทีมเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ ทีมเต็งสามก็เต็งสี่จะมาเจอกันในเกมนี้ แล้วคู่นี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเสมอกันบ่อยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ผมคิดว่า liverpool ชนะนะก็น่าจะ ชนะสัก สองศูนย์ นะครับคิดว่า ควิปเวลาเล่นเจอเชลซีเนี่ยครับเหนียวมากนะครับ เจอกันในหลายเนี่ยเห็นสกอร์ไม่ค่อยไปไหนเนี่ยก็เพราะว่าความเหนียวของควีปนี่แหละครับเซฟ สถิติเนี่ยถ้าเทียบเสียประตูเนี่ย ก็พอๆกับอาลีนะแต่ว่า ในจังหวะที่คู่ต่อสู้มีโอกาสส่องเนี่ยครับควีปอ่ะ โดนส่องมากกว่าแต่ว่า เสียประตูเท่ากับอาลีนะครับ ก็ถือว่าเรามีผู้รักษาประตูระดับคุณภาพสองคนเลยนะครับ แล้วในค่ำคืนเดียวกันนะครับมีเกมที่ต้องจับตาดูนะครับ ก็ เท่าที่ผมไปไล่ดูเนี่ยนะครับก็มีทีมแมนซิตี้ก็จะลงเล่นก่อนเรานะครับแมนซิตี้เนี่ยจะไปเยือนทีมบวยอย่างวูฟนะครับ วูฟเล่นบอลไม่ขี้เหร่เลยนะครับแต่ว่าโคตรซวยนะครับโปรแกรมเนี่ยของวูฟหนักมากนะครับ ก็ทีมอันดับบ๊วยเจอทีมเต็งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้แมนซิตี้ก็อยู่อันดับสองนะครับ เตะ คืนเดียวกันกับเราเลยนะครับสองทุ่มตรงนะครับแล้วก็อาร์เซนอลทีมเต็งสามเนี่ยนะครับก็จะไปเยือนทีมบอร์นมัธนะครับก็เจอกับเรามาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นนี่เราเป็นเจ้าบ้านนะครับ บอร์นมัธอยู่อันดับสิบสามนะครับเตะ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับคู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าซึ่งอันดับห้านะครับ บุกไปเยือนฟูลแลมนะครับทีมอันดับแปดนะครับอันดับใกล้กันเลยนะครับคู่นี้นะครับ ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับเวลาสามทุ่มนะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลกับไบรตันเนี่ย อันดับเขาอยู่ใกล้ๆกันเลยครับไบรตันอยู่อันดับหกนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับ ก็เตะในคืนวันเสาร์เหมือนกันนะครับคู่สามทุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็แถมอีกคู่หนึ่งนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่อยู่ครึ่งบนตารางนะครับก็อยู่ top four ของทีมครึ่งล่างนะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมที่ชอบยิงประตูในนาทีที่หนึ่ง นะครับ ไม่เกินสามนาทีแรกนี่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ผมว่าถ้าเอาทีมที่ยิงประตูเร็วเรียงอันดับบนตารางเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะเป็นจ่าฝูงนะครับ เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับสิบสองนะครับแล้วก็จะเจอทีม อันดับสิบสี่นะครับเอ๊ะ อันดับสิบสี่แหมมันกลับมาเขาคงชอบเลขนี้นะ ก็เตะวันเสาร์นะครับคู่สามทุ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือคู่ที่น่าสนใจในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ไล่ยาวๆเลยแล้วก็ ผมก็บอกไว้แล้วนะครับว่าในคลิปที่ผมพูดถึงเทรนต์เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับ ก็คือคลิปที่โพสต์ก่อนคลิปนี้ก่อนหนึ่งคลิปเนี่ยผมได้ประกาศรายชื่อคนที่ร่วมทำบุญมานะครับ แล้วก็ผมจะเตรียมวัตถุมงคลไปให้ผมจะเข้ากรุงเทพ วันที่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเนี่ยนัดเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าที่ลาดพร้าวได้นะครับ แล้วก็ แจ้งผมมานิดนึงว่า เบอร์โทรที่ผมสามารถติดต่อได้นะครับ มีทั้งหมดแปดรายชื่อแต่ว่ามีคนหนึ่งนะครับอยู่หัวหินซึ่งคุณ นุสลาเนี่ยก็คงไม่ได้เข้ามานะครับ ก็ รายชื่อที่ผมอ่านไว้นะครับ ก็ทักเข้ามาหาผมนิดนึงว่าสะดวกไหมวันอาทิตย์จะได้เจอกันแล้วก็จะเอาพระไปให้ก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนที่มันเป็นพระของผมอยู่แล้วเนี่ยแต่พี่โอก็รับปากนะครับว่าจะให้นะครับอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครจะได้เจอตัวกันนะครับ รายชื่อที่ฝากทำบุญมาตอนนี้ ยอดรวมเป็นเสร็จถ้ารวมกับเงินที่ผมจะทำบุญด้วยเนี่ย ก็ถึง สามหมื่น แล้วนะครับแต่ยังเปิดรับเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าจะให้ดีเวลา inbox มาก็ระบุนิดนึงนะครับว่าต้องการเป็นพระรุ่นไหนนะครับแล้วก็ ทุกรุ่นเนี่ยนะครับจิตตานุภาพของหลวงปู่เนี่ย จะมีสรรพคุณที่มัน ครอบทุกด้านนะครับ สำหรับผมเนี่ยมีพระดังๆที่ผมเก็บรักษาไว้ก็เยอะนะครับ แต่ ถ้าเวลาผมห้อยเนี่ยนะครับผมมักจะ มั่นใจ ในองค์หลวงปู่มากกว่านะครับ พระที่อยู่ในเบญจภาคีพระปิดตาเนี่ยนะครับ ผมก็มีแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากมากๆด้วยนะครับ แต่เชื่อมั่น ใน จิตานุภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมใกล้ชิดมากกว่านะครับ ผมเองก็ไม่ชอบห้อยพระรุงรังมากมายชอบห้อยเดี่ยวๆองค์เดียวนะครับหรือมันก็มีการตกแต่งสร้อยให้มันดูดีหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ยาวสักนิดหนึ่งเพราะว่าผมก็พยายามจะปรับรูปแบบใน ก่อนเกมนะครับ เพื่อที่จะได้พูดถึงในทีมในกลุ่มนำนะครับแล้วก็จะ ไปพูดถึงทีมนอนๆเขาด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสเพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเป็นโปรแกรมที่เราต้องจับตาดูนะครับผมเข้ากรุงเทพวันที่สิบเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับสามารถนัดเจอกับผมได้นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับเพราะว่ามันสะดวกนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงได้เลยนะครับแล้วก็กำหนดจุดที่จะนัดเจอกัน ก็ขอเบอร์โทรด้วยนะครับในแต่ละท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับถ้าจะนัดเจอกันมันเป็นวันอาทิตย์ไงคิดว่าน่าจะสะดวกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ